วันนี้กลั่นน้ำมันที่วัดถ้ำกระบอกครับ โดยพระอาจารย์ ครับที่วัดถ้ำกระบอกนะครับทำน้ำมันออกมาได้ใสมาก ใช้ระบบสแตนเลสนะครับ ทั้งชุดเลยครับพี่น้อง ออกมาอันนี้ เตาพระธรรมนะครับเนี่ยไม่ใช่เตาฆราวาสธรรม เตาพระธรรมแท้ๆเลย
พระธรรมของแท้
นี่ครับ ครับ เดี๋ยวจะมาช่วยต่อยอดครับ นี่ครับ ไม่ใหญ่มากครับน้ำมันออกมา เกินร้อยครับนี่ครับใส่ปิ้งนี่คือของจริงนะครับของจริง
มีเกินร้อยเลย
เกินร้อยเลยครับหลวงพ่อ
มันออกมามากกว่าโลงได้ไง
คือมันไม่สูญเสียเลยครับหลวงพ่อ มัน work มากครับ ครับ โอเคครับหลวงพ่อครับ